สวัสดีค่ะ หมออาร์ฟ Mastermind นะคะ วันนี้มาพบกับรายการมูให้ปัง ฟังหมออาร์ฟ วันนี้อาร์ฟมาอยู่ที่มูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัยนะคะ อยู่ที่พุทธมณฑลสายหก และเราจะมาพบกับคำตอบว่าทำไมเราจะต้องมาถึงที่นี่ ที่นี่มีความสำคัญอย่างไร วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมีเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมโดยเฉพาะ แล้ววันนี้จะยังไงอาร์มเนี่ยมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าที่ดูดวงกันมานานละ ขอเชิญแขกรับเชิญน้องเกรซค่ะ เป็นไงบ้างน้องเกรซสวัสด
สวัสดีค่ะพี่อา
ี ขอสวัสดีในตามประเพณีไทยนะคะ
ร์
น้องเกรซเป็นไงสบายดีไหมลูก
ก็สบายดีค่ะช่วงนี้แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
อ่าโอเค จากการที่ได้เช็คพื้นดวงกันมานะคะ ก็นิดนึงตอนนี้ช่วงนี้นะคะ น้องเกรซจริงๆชีวิตดีมากนะคะ โดยรวมแต่อาจจะติดติดสาธุลูก
สาธุ
ติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆ เช่นมันจะได้ออเดอร์แล้วมันก็หายไป อันนี้จะได้แล้วก็ติดกระจึกกระจักเล็กน้อยนะคะ คล้ายๆกับคนที่วิ่งมาราธอนจะถึงเส้นชัยแต่สะดุดกรวดล้มนิดหน่อย คราวนี้ต้องถามว่า ตั้งแต่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างลูกทางเข้าทางเข้ามาถึงที่นี่
ทางเข้าคือแบบลึกลับซับซ้อนมากคือซอยเล็กคดเคี้ยวไปมาจนทั้งเก็ตงงว่าแบบในนี้มีวัดแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
พี่อัพจะพามาอะไรใช่ไหมลูก
ใช
จะมาทำอะไรหรือเปล่า
่
แล้วพอเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือมันแบบยิ่งใหญ่อลังการมากพระองค์ใหญ่มากไม่เคยเจอพระองค์นี้ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะค่ะ
อืม อืม พระองค์นี้น่าสนใจมาก พระพุทธรูปองค์นี้ แต่จริงๆตอนนี้อยู่ด้านหลังแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่พาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทำไมเราถึงจะต้องมาไหว้องค์นี้ เป็นหนึ่งในองค์ของพระโพธิสัตว์ และเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ประดิษฐานท่านในความสูงระดับนี้และองค์ใหญ่ขนาดนี้ ปกติเนี่ยองค์นี้จะมีความสำคัญและในต่างประเทศ เช่นฮ่องกงจีน นับถือท่านเป็นอย่างมาก แต่ในไทยที่นี่ที่เดียวค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าเราจะไหว้กันยังไง
ได้เลยค่ะ
ดีไหมคะน้องเกรซ เดี๋ยวเราไปไหว้กันต่อเลยเนาะจ้า
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ นี่เราก็พาน้องเกรซมาที่หน้าองค์พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์องค์สำคัญองค์หนึ่ง ของโลกนะคะ แต่ว่าคนไม่ค่อยทราบความเป็นมา ท่านชื่อว่าพระโพธิสัตว์กสิติคันโพธิสัตว์นะคะ เป็นไงบ้างน้องเกรซ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
อ่า ที่
องค์สูงมาก
ใช่ที่นี่ถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทย สิบสามจุดเก้าเก้า เมตรนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด หก ปาง คราวนี้ต้องบอกว่า หน้าตาท่านจะเป็นไง ดูไม่ค่อยเหมือนกับพระโพธิสัตว์ทั่วไปไหม
เห็นเมื่อกี้นี้พี่อาบอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ต่างกันยังไงกับเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรอย่างนี้อะคะ
อืม ค่ะ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์เพียงแค่พระองค์เดียวนะคะ ที่ อยู่ในนรกภูมิ เพราะว่าท่านปวารณาตัวว่าจะสั่งสอนสรรพสัตว์ในโลก โดยเฉพาะในนรกภูมิ ให้ไม่เหลือสักกับคนเดียวเลย แล้วท่านถึงจะเป็นพระพุทธเจ้า ยอมเป็นพระพุทธเจ้าต้องใช้คำพูดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวจีน ชาวต่างประเทศ หรือชาวไทยเองก็ตามนะคะ จะให้ศรัทธากับท่านมากในฐานะที่ท่านมีจิตใจอันยิ่งใหญ่ ที่จะสั่งสอนสรรพสัตว์และทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ถ้างั้นก็คือท่านอยู่ที่นรกตอนนี้
ถูกต้องเป็นองค์เดียวเลยลูก พระองค์ท่านเป็นองค์เดียวเท่านั้น
แล้วถ้าเกิดเราจะมาไหว้องค์เนี้ย คือส่วนใหญ่เขาไหว้เพราะอะไรเพื่ออะไรอะคะ
อ่ะ อันเนี้ยหนึ่งเลยตามพื้นดวงของน้องเกรซตอนนี้นะคะ ที่อาจจะมีเรื่องกระจุกกระจิกในใจไม่ค่อยสบายใจหรืออะไรที่มันใกล้จะสำเร็จแต่มันไม่สำเร็จ มาไหว้เพื่อหนึ่งขอขมากรรม เอาง่ายๆ อยากคุยกับเจ้ากรรมนายเวรน่ะ ให้รู้เรื่องอ่ะ จะคุยกับใครอ่ะ ก็ต้องคุยกับท่านใช่ไหมอ่ะ เพราะท่านเป็นคนเดียวอ่ะ เป็นองค์เดียวอ่ะ ที่จะสื่อสารกับสัตว์ในนรกภูมิได้ กับบางคนที่เรารู้สึกว่าขัด ขัดใจเราอ่ะ หวังไม่ดีกับเราอ่ะ เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามกันมาอย่างเงี้ย ก็ต้องคุยกับท่านหนึ่งนะคะ สอง ใครเคยพูดจาอะไรไม่ดีไว้ เคยไปบนบานศาลกล่าวอะไร เช่นถ้าเราสำเร็จ ฉันจะทำอันนี้ให้ เคยไหมลูก
แล้วจำไม่ได้
เออ พี่ก็เคย <laughs> ตัวหมอเองก็เคย ตัวหมออาร์ฟเองก็เคยนะคะ อันเนี้ยอย่างที่สองก็มาขอขมาผ่านท่านได้ สำคัญที่สุดอันดับสาม
ค่ะ
หลายๆท่านก็อาจจะไปเกี่ยวข้องเรื่องการทำแท้ง ท่านถือว่าเป็นพระบิดาของเด็กในการทำแท้ง ท่านเป็นคนดูแลทั้งหมดนะคะ สังเกตได้จากคทาหรือไม้เท้า นั่นคือเป็นคทาที่เปิดโลกสวรรค์กับนรก คือเอาง่ายๆ เปิด เปิดเป็นทางที่จะเข้าไปในนรกอะ แล้วที่ท่านถืออยู่เขาเรียกว่าแก้ว แก้วสารพัดนึกนิลมณีจินดานะคะ
อืม
เพื่อจะส่องแสงสว่างให้กับผู้คนที่พ้นทุกข์แล้ว
อ๋อค่ะ
หมดกรรมแล้ว อ่ะ ก็จะมีสอง สองอย่างที่ท่านถือสำคัญ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเกรซจะมาไหว้เนี่ย ต้องเตรียมของหรือว่าต้องทำพิธีอะไรยังไงบ้างคะในการมาไหว้ขอขมา
อย่างแรกนะคะ การจะมาไหว้หนึ่งจิตใจ จิตต้องมีอยากจะขอขมาจริงๆ รู้สึกสำนึกกับอะไรหลายๆอย่างจริงๆ หนึ่งเตรียมใจมานะคะ สองธูปเก้าดอกมานำมาจากที่นี่ได้ มา มา มาที่นี่ได้ แล้วก็ดอกบัวเก้าดอกเหมือนกันนะคะแค่นี้เองค่ะ มาจุดแล้วก็เตรียมกำลังขาค่ะ เพราะจะต้องมาเดินรอบองค์ฐานเนี่ย เนี่ยที่เราเห็นนะคะ
อ่าฮะ
เก้าสิบเก้ารอบ
เก้าสิบเก้า
ค่ะ ถ้าเรามีจิตใจที่ตั้งมั่น
ต่อได้ไหม
ไม่ใช่ปลาทู ต่อไม่ได้ ทีเดียวลูก ก็
โอเคค่ะ
หนึ่งก็คือมาตอนเช้า หรือมาตอนเย็น เราก็อาจจะมาตอนพระอาทิตย์เริ่มร่มๆหน่อย ประมาณสี่โมงเย็น
ค่ะ
อะไรนะคะ ก็มาได้ แล้วก็จะมีคาถาให้ขอขมากรรม ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นให้
โอเค
ว่าต้องมีอะไรยังไงบ้าง ก็เป็น
ได้ค่ะ
ข้อมูลจากวัด แล้ววันนี้เป็นไงบ้างลูกตั้งใจ
ใช่ ตั้งใจมาเลยค่ะ
อืมมาที่นี่โดยเฉพาะ
ใช่
อืมแล้วน้องเกดคิดว่ามาแล้วเนี่ยพอเห็นองค์ท่านเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง นอกจากอลังการแล้ว
รู้สึกขลังมาก
อืม
แล้วก็รู้สึกหวั่นใจมากกับการเดิน เก้าสิบเก้า รอบ
<laughs> แต่คิดว่าน่าจะได้ถ้าเกิดเราตั้งใจจริงเนาะหมายความว่าต่อไม่ได้แต่เราพักได้เนาะถ้าเราเดี๋ยวเดินหมดแล้วเป็นลมไม่
อืม
work หรอก
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะได้มาดูประวัติพญายมราชทั้งสิบองค์ด้วยนี่นะคะเป็นที่เดียวที่สร้างมีพญายมราชด้วยใครมีอะไรอยากจะสื่อสารกับใครก็บอกได้เลยนะคะโอเค
ได้ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเราไปเดินกันพร้อมนะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
ไปกันลูกอันนี้เนี่ยเน้นจากพื้นดวงของน้องเกรซนะคะว่าติดในเรื่องนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะประสบความสำเร็จเราจะมาไหว้อย่างไรสำหรับที่นี่นะคะมูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัยขั้นตอนแรกนะคะเราต้องมาสักการะพระพุทธเจ้าสามพระองค์บนวิหารด้านบนนี้ก่อนก็คือพระอมิตาภพพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีและพระไภสัชยครุนะคะทั้งสามพระองค์นี้ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานว่าเราขออำนาจบารมีของท่านในการที่จะมาขอขมากรรมต่อองค์ตี่จังองค์พอสักหรือพระกษิติครรภโพธิสัตว์นะคะเสร็จแล้วเราจะลงไปด้านล่างมีธูปให้จุดเก้าดอกนะคะและให้เราเตรียมดอกบัวมาเก้าดอกเทียนกันลมสองเล่มซึ่งเทียนจะมีที่วัดนะคะเมื่อเราจุดเทียนและธูปแล้วให้นำดอกบัวไว้ตรงด้านหน้าก่อนนะคะด้านล่างนะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บให้เราอ่านใบคำขอขมากรรมและเราไปเดินเก้าสิบเก้ารอบรอบฐานพระโพธิสัตว์ตีจังอ้วงนะคะขั้นตอนการที่จะนึกหลังจากที่เรากล่าวคำขอขมากรรมแล้วระหว่างที่เราเดินเก้าสิบเก้ารอบรอบฐานนะคะหนึ่งเราต้องบอกว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่อาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไรและมาในครั้งนี้ต้องการจะขอขมากรรมด้วยเรื่องอะไรแน่นอนค่ะทุกคนก็จะมีเรื่องแล้วแต่นะคะว่าเราติดขัดเรื่องการเงินอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จให้เราตั้งจิตถึงกับเจ้ากรรมนายเวรนั้นและระหว่างเดินให้บริกรรมคาถานะโมตีจังอวงพอสักนะโมตีจังอวงพอสักไปเรื่อยๆแต่คำอธิษฐานเราอาจจะจบที่รอบที่ยี่สิบสามก็ได้ที่เหลืออีกเจ็ดสิบกว่ารอบก็ เป็นการภาวนาเพื่อเรียกสมาธิและสติให้อยู่กับการที่เราเนี่ยเดินคล้ายๆเดินจงกรมนะคะ เป็นกุศโลบายหนึ่ง เป็นการเดินจงกรมรอบองค์ท่าน หลังจากนั้นเสร็จ เก้าสิบเก้า รอบแล้ว ให้เรานำดอกบัวนะ เมื่อ เมื่อกี้นะคะดอกบัว เก้า ดอกสีชมพู ขึ้นมาถวายที่องค์พระประธานทั้งสามองค์นี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรากรวดน้ำด้วยบทกรวดน้ำใหญ่ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ กรวดที่ริมแม่น้ำได้เลย แล้วก็ถือว่าเป็นการจบ เพื่อเป็นการขอขมากรรมต่อองค์พระโพธิสัตว์กติคันโพธิสัตว์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จบเรียบร้อยแบบสมบูรณ์ไปแล้วกับการนำพาน้องเกรซแขกรับเชิญของเราไหว้องค์พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ในการขอขมากรรมนะคะ เป็นไงบ้างน้องเกรซวันนี้
รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ไหว้แล้วก็ได้ขอขมากรรมแล้วอะรู้สึกโล่งใจขึ้นสบายใจขึ้นด้วยค่ะ
อืม อืม รู้สึกปลอดโปร่งเนาะ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ยังไงอะวันนี้เกดก็ขอบคุณพี่อาร์ตจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พามาแนะนำทริคดีๆในการไหว้ขอขมากรรมซึ่งตั้งแต่ที่เกิดมาจนอายุป่านนี้ก็ยังไม่เคยไปไหว้ขอขมากรรมหรืออะไรที่ไหนมาก่อนเลยอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่พิเศษจริงๆ มีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณน้องเกรซเช่นกันนะคะ ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครต้องการคำแนะนำดีๆ แนวทางในการที่ปรึกษาชีวิต หรือทริคในการไหว้ ก็สามารถติดต่อหมออาร์ตมาเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี่นะคะ ส่วนใน อี พี ถัดๆไป รายการมูให้ปังฟังหมออาฟจะพาไปไหว้อะไร มีทริคอะไรดีๆ ก็ติดตามกันได้ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์น่าสนใจอ่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ตามล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ